สลามทุกคนนะครับ คณิตศาสตร์ป .หนึ่ง ข้อ ยี่สิบเอ็ด ตัวเลขใดมีค่ามากที่สุด ต้องการหาค่าที่มากที่สุดนะครับ ข้อกเก้า ข้อขอสิบ ข้อค ห้า ตัวเลขที่มากที่สุดคือ ข้อขอนะครับสิบ ข้อ ยี่สิบสอง จากภาพมีความหมายตรงกับข้อใดนะครับเราลองมาพิจารณาภาพ นะครับชุดแรกก็จะมีม้าอยู่ สอง นะครับ ชุดที่สองก็จะมีม้าอยู่ สาม มาดูตัวเลือกนะครับ สอง รวมกับสามเท่ากับสี่ ถูกต้องไหมครับ สองบวกสาม เท่ากับสี่ ไม่ใช่นะครับ ข้อขอ สองบวกสามเท่ากับ ห้า ใช่ไหมครับ ใช่ ข้อคอ สองบวกสามเท่ากับหก ซึ่งไม่ใช่นะครับ คำตอบที่ถูกต้องคือ ข้อขอนะครับ สองบวกสามเท่ากับห้า ข้อ ยี่สิบสาม จากภาพ ซึ่งเป็นเส้นจำนวนนะครับ มีความหมายตรงตามข้อใด ช่วงแรกนะครับ แต่ละช่องนะครับก็จะมี ค่าหนึ่งนะครับลองนับช่องดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับช่วงแรกก็จะมีอยู่ห้านะครับ ช่วงที่สอง ก็จะมีอยู่ หนึ่ง สองก็จะมีอยู่สองช่อง ลองไปพิจารณาในตัวเลือกนะครับ เราก็จะเห็นได้ว่า มีห้าแล้วก็มีสองเพราะฉะนั้นเป็นการบวกนะครับโดยใช้เส้นจำนวน แล้วก็เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์นะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องคือ ข้อกอนะครับห้าบวกสองเท่ากับ ช่องว่างนะครับ ข้อ ยี่สิบสี่ ข้อใดแสดงผลบวกของหนึ่งบวกสี่ เรามาพิจารณา เส้นจำนวนนะครับ ข้อกอ ช่วงแรกก็จะมีค่าสามช่องใช่ไหมครับ บวกด้วยช่วงที่สองคือมีค่า หนึ่งช่องเพราะฉะนั้นข้อกอจึง ไม่ใช่ ข้อขอ นะครับ ช่วงแรกนะครับก็จะมีอยู่ หนึ่งช่อง ช่วงที่สองก็จะมีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็จะมีอยู่สี่ช่องนะครับ จะเห็นได้ว่า ข้อขอนะครับ ก็จะเป็นการแสดงการบวก ระหว่างหนึ่ง และก็ สี่นะครับ ข้อคอ เป็นการบวกระหว่างนะครับหนึ่ง สามนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อพิจารณานะครับเส้นจำนวน นะครับข้อนี้ก็จะตอบว่า ขอไข่นะครับ หนึ่งบวกสี่ ข้อยี่สิบห้า จากภาพมีความหมายตรงกับข้อใด เราลองมานับจำนวนนะครับว่ามีอยู่ เท่าไหร่นะครับ ชุดแรกก็จะมีอยู่เท่าไหร่ครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็จะมีอยู่ห้านะครับชุดที่สองก็จะมีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ เพราะฉะนั้นนะครับ เมื่อมาพิจารณาที่ ตัวเลือกนะครับข้อข้อกสี่นะครับไม่ใช่ บวกห้าก็ไม่ใช่นะครับไม่ถูกต้อง ข้อขอห้า แล้วก็บวกด้วยสี่ นะครับ ตามที่เรานับจำนวนไว้ถูกต้องนะครับข้อคอ ไปกันใหญ่เลยนะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบที่เราเลือกคือข้อขอนะครับห้า บวกสี่เท่ากับช่องว่างนะครับนี่คือเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์นะครับ ข้อยี่สิบหก สามบวกสี่เท่ากับ จำนวนใด นะครับ สามบวกสี่ นะครับมีอยู่สามนับเพิ่มอีกสี่ คำตอบที่ได้คือ นะครับเดิมมีอยู่สามนะครับ เรามาบวกอีก สี่ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็นับทั้งหมดนะครับมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เพราะฉะนั้นคำตอบของเราคือเจ็ดนะครับ ข้อยี่สิบเจ็ดนะครับสี่บวกสองเท่ากับเท่าไหร่นะครับ ก็ลองวาดนะครับสมมติผมวาดเป็นวงกลมนะครับสี่ นี่นะครับวงกลมสี่ แทนจำนวนสี่นะครับ บวกด้วย วงกลมอีกสอง การบวกก็คือว่าการนำมารวมกันทั้งหมดนะครับก็ลองนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เพราะฉะนั้นสี่บวกสองก็จะมีค่าเท่ากับ หก นะครับ ข้อยี่สิบแปดนะครับ หกบวกสามเท่ากับเท่าไหร่นะครับ วิธีคิดนะครับก็ลองวาดรูปนะครับหก วงกลมนะครับผมวาดวงกลม หกนะครับแล้วก็บวกเพิ่มอีก อันนี้คือหกนะครับแทนด้วยหก อันนี้คือวงกลมอีกเท่าไหร่ครับอีกสาม หลังจากนั้นก็ลองนับนะครับว่า มีวงกลมกี่วงนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะครับ คำตอบคือเก้าแล้วก็ไปดูในคำตอบนะครับว่า ข้อใด ปรากฏว่า คำตอบที่ถูกต้องคือข้อขอนะครับเก้า ข้อยี่สิบเก้านะครับสี่บวกสามเท่ากับช่องว่าง แทนความหมายด้วยตัวเลือกใดนะครับ ข้อก มีนกอยู่สี่ตัว นะครับแมวอยู่ สามตัว รวม นะครับ รวม ก็เนี่ยนะครับหมายถึงบวกนะครับ ข้อกจึงถูกต้อง นะครับ ถ้าเกิดลองมาดูข้อขอนะครับมีไก่อยู่สี่ตัว ตายไปนะครับตายไปแสดงว่าลบออก สามตัว เพราะฉะนั้นก็จะมีไก่ เท่าไหร่ครับ ก็จะมีไก่เหลือใช่ไหมครับหนึ่ง อันนี้คือจะเป็นการลบนะครับ ไม่ได้เป็นการบวก ข้อคอ มีดอกไม้สี่ดอก ให้เพื่อนไปให้เพื่อนไปนะครับหมายถึงลบ ให้เพื่อนไปสามดอกนะครับ เหลือดอกบัวเท่ากับ กี่ดอกก็เหลือเท่ากับสี่ลบสามเท่ากับหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นถูกต้องคือข้อกอ ข้อสามสิบ มีดินสอห้าแท่ง มีดินสอห้าแท่งเพื่อนให้อีกสามแท่ง เพื่อนให้อีกนะครับ รวม เจอคำว่ารวมใช่ไหมครับมีดินสอทั้งหมดกี่แท่ง รวมก็ใส่เครื่องหมายบวกใช่ไหมครับ เราก็ลองนับทั้งหมดนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับมีทั้งหมดแปดแต่ว่า ตัวช้อยที่เรา ให้มานะครับ ก็จะแสดง เป็นประโยคสัญลักษณ์ใช่ไหมครับเราก็พิจารณาดูแล้วว่า ก็เราก็ เลือกข้อคอนะครับห้า บวกสามเท่ากับแปด นะครับ ข้อสามสิบเอ็ด มีลูกนกสี่ตัว มีลูกไก่ ห้าตัว รวมมีสัตว์กี่ตัว มีลูกนกสี่นะครับ ลูกนกสี่นะครับผมวาดแทนเป็นวงกลมนะครับแทนนก มีลูกไก่ นะครับ ห้าตัวผมวาดเป็นรูป สามเหลี่ยมแล้วกัน รวม มีสัตว์กี่ตัว ก็นำมาบวกนะครับนำมารวมกัน ก็ลองนับครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เราก็จะได้ทั้งหมด เก้าตัว คำตอบคือข้อ ขอไข่นะครับข้อสามสิบสอง จากรูปตรงกับข้อใด ข้อนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการลบนะครับ เราลองมานับนะครับ แอปเปิลว่ามีกี่ผลนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าทั้งหมดมีอยู่ เก้าผลใช่ไหมครับ แล้วก็ลองดูครับอันนี้คือเครื่องหมาย เอาออกแสดงว่าเป็นเรื่องของการ ลบนะครับเอาออกออกเท่าไหร่ครับเอาออกใช่ไหมหนึ่ง สอง สามออกละสาม นะครับเราใส่เครื่องหมาย ลบนะเพราะฉะนั้น มีแอปเปิลอยู่เก้าลบออกซะ สาม ก็จะเหลือเท่าไหร่ครับก็จะเหลือหก คำตอบคือข้อ กนะครับเก้าลบสามเท่ากับหก ข้อสามสิบสาม จากภาพมีความหมายตามข้อใดข้อนี้ก็จะให้เส้นจำนวนมานะครับ เราลองนับ ชุดแรกนะครับที่ผมขีดนะครับว่ามีอยู่กี่ช่อง มีทั้งหมดหกช่องนะครับแล้วก็ เราต้องลบด้วยว่าย้อนกลับมาอันนี้คือลูกศรย้อนกลับมาแสดงว่าเป็นการลบใช่ไหมครับลบมาอีก สามช่องเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะเท่ากับอะไรครับ หกลบด้วยสาม คำตอบคือ ขอนะครับ ข้อสามสิบสี่ เราต้องหาตัวเลขอะไรนะครับมาลบกับ สี่และก็ได้คำตอบเท่ากับห้า นะครับ ถ้าเกิดว่าเราลองเอา ตัวเลขสี่นะไปแทนสี่ลบสี่ นะครับ เท่ากับศูนย์ ไม่ใช่นะครับต้องเท่ากับห้า ข้อขอ ก็เอาตัวเลขหกนะครับไปลบกับสี่ เราจะได้ สอง ซึ่งไม่ใช่นะครับไม่ใช่ห้า ข้อคอเอาตัวเลขเก้านะครับไปแทน แล้วก็ลบด้วยสี่ ลองลบ สุดท้ายเก้าลบสี่เท่ากับ ห้า ซึ่งตรงกับที่โจทย์ให้มานะครับเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้จึงตอบ ข้อ ค ข้อสามสิบห้า จากภาพมีความหมายตามข้อใด ลองมานับหมวกครับว่ามีอยู่กี่ใบ นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มีหมวกอยู่ แปดใบ เรากากบาทก็เท่าไหร่ครับเอาออกไม่เอา ก็เท่าไหร่ครับแทนด้วยเครื่องหมาย ลบด้วย สอง คำตอบคือ แปดลบสองก็นับก็ได้ครับ ก็นับมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เพราะฉะนั้นแปดลบสองเท่ากับ หก คำตอบคือข้อขนะครับ ข้อสามสิบหก แปดลบด้วยอะไรเท่ากับศูนย์นะครับเราต้องหาตัวเลขนะครับมาลบกับแปดแล้วผลลัพธ์ที่ได้มีค่าเท่ากับศูนย์นะครับ ลองเอาแปดมาแทน แปดลบแปดเท่ากับ ศูนย์ใช่ไหมครับถูกต้อง ข้อขอ แปด เอาศูนย์เข้ามาแปดลบศูนย์ เท่ากับแปด ไม่ใช่นะครับ ข้อคอ เอาแปดตั้งแล้วก็ลบด้วย ห้า เท่ากับ สาม ซึ่งไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นคำตอบของเราคือข้อกอนะครับ ข้อสามสิบเจ็ด นะครับ เราต้องหาตัวเลขอะไรนะครับมาลบกับสี่ และผลลัพธ์ที่ได้มีค่าเท่ากับสี่นะครับ เราก็เอา ตัวเลือกของเรานะครับไป คำนวณนะครับ แปด ลบด้วยสี่ เท่ากับเท่าไหร่ครับเท่ากับสี่ ถูกต้องไหมครับถูกต้อง คำตอบของเราคือข้อกอแปดลบสี่ เท่ากับสี่นะครับ ข้อสามสิบแปด เก้าลบห้ามีผลลัพธ์เท่ากับเท่าใดนะครับ เรามีอยู่ทั้งหมดเก้า ลบห้านะครับ อยู่ทั้งหมดเก้านะครับหนึ่ง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าอันนี้คือเก้านะครับ ลบด้วยห้า ก็ลบห้าครับลบออกไปห้า ก็ขีดค่านี้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเพราะฉะนั้นคำตอบที่เหลือของเราคืออะไรครับ เท่ากับ สี่ นะครับเพราะฉะนั้นคำตอบของเราคือเก้าลบห้าเท่ากับ สี่ ข้อสามสิบเก้า ข้อใดหาคำตอบโดยใช้การลบนะครับ ข้อก มีมะม่วงหก ผลกินไป กินไปนะครับ สองผลกิน เอาออกไปเท่ากับการลบนะครับเหลือ เท่ากับเท่าไหร่ครับสี่ ถูกต้องไหมครับการลบไหม การลบถูกต้องนะครับ ข้อขอ มีขนมแปดชิ้น แม่ให้อีกหนึ่ง แม่ให้อีกนะครับก็เป็นการบวกเป็นการเพิ่ม รวมมีขนมเก้าชิ้น ข้อนี้เป็นการ บวกนะครับ ข้อคอ มีดินสอเก้าแท่ง น้องให้อีกน้องให้อีกครับน้องให้อีกแสดงว่าเป็นการ บวก มีดินสอ สิบสี่แท่ง อันนี้คือเป็นการบวกนะครับผิด ที่เราต้องการคือ การลบนะครับก็จะเป็นข้อก ข้อสี่สิบ มีนกเกาะบนต้นไม้หกตัว มีนกเกาะทั้งหมดนะครับหกตัว บินไปทั้งหกตัว บินไปทั้งหกตัว เหลือนกบนต้นไม้กี่ตัว นะครับ เหลือ นะครับเหลือ แสดงว่าเป็นการ ลบนะครับ ประโยคสัญลักษณ์ ก็ต้องเขียนว่าอะไรครับเท่ากับ ช่องว่างหัวสี่เหลี่ยมนะครับเพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องคือข้อ ก นะครับ